สวัสดีค่ะ อันนี้ลุงพลก็ถมที่มาได้เยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็
ถ้าน้ำมันขึ้น
กำลังวางแผนว่า
ถ้ามันติดก็ต้องเอาแม่ น่าจะเอาแม่ครูมาปรับหน้าหน้า
จะทำยังไงต่อ
ปรับแต่งให้มันให้พังนี้
ลุงก็กำลังจะคิดว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าตรงเนี้ย มันจะมีร่องน้ำนะคะ แล้วมันจะมีน้ำผ่าน
มัน
นู่นครับวิวทิวทัศน์โอ้สวยมากครับ
มันขวางทางน้ำเอาออกเอาออกจุด
แอด ตาบินกับยายวีมาปะทะกันสักวัน อยู่ใกล้กันครับ อยู่ใกล้กันมากนะครับ ถ้าจะเอามา ไกลกันมากเลย วันนี้บรรยากาศช่วงเย็นนะครับอากาศดีมากครับลุงครับไปวิว
จ้า มาแต่เช้านะ
สวยงาม
อันนี้ อันนี้ลุงก็ลุงก็กำลังจะ
ถ้าสายให้มันไม่แตกก็คงเจ็บ
ดูว่าเอ๊ะ
สายให้มันเหล็กไม่แตกก็
แล้ว ลุงถ้าน้ำมาแล้วลุงมันจะไม่ไหลไปหมดบ่คะดิน
โอ้ยให้มันไหลเป็นโลกเขามันอยากไหล
<laughs> แม่นบ่แต่ว่าลุงเอาไว้เดี๋ยวนี้เลยบ่เอาหญ้าแฝกมาปลูกเนาะลุงเนาะ หญ้าแฝก
หญ้าของ
หญ้าหญ้าแฝกหญ้านั่นเนาะซับใส่เนาะลุงเนาะมันจังอันหน้าดินบ่พังทลายไหม จ้าซับใส่อันนี้นะ
หญ้าแฝกเอาที่ไหนมาใส่หญ้าแฝกเบิด
<laughs> ลุงแต่มีขอเสร็จก็ปลูกต้นไผ่รอบๆไปเลยค่ะให้มันเป็นรั้วไปเลยดีไหม ปลูกต้นไผ่ไหม
ไผ่กันนี่แล้วตัดไผ่กันขึ้น
ไผ่เห่านี่นะซับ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 ไปเป็น
มาปลูกซอยหน่อยเด้อ
จ้ะมืออื่นเนาะมือ
ลุงพลสมัยวัยรุ่นคงน่าจะหล่อน่าดูนะ
มาปลูกซอยหน่อยเด้อ
<laughs> อันนี้ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี เซลค่ะ เอฟ ซี เซล แซวว่าลุงพลสมัยเป็นหนุ่มน่าจะหล่อน่าดูนะคะ
ครับ ดีครับแคปหน้าจอไว้
ครับลูก
ใช่
แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอ
แคปหน้าจอ มืดแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ยัง แห่แหนกันมา
แล้วพักอยู่ไหนกัน
บูมอะไรงะบูมอะไร
อ่านไม่ทันเลยนะครับ
โรงงานเตียงนอนเอ็น ไอเฟอร์นิเจอร์อยู่ไอ
ยังไม่เห็นนะ บอกว่ากินข้าวอยู่ใครนะตะกี้ดูบ่าวต้นรำเหมือนโบก
ทำเตียงนอน
รถเลยฮ่าฮ่าฮ่า
มา
โบกรถไปใส่นอกนะครับกลับสุรินทร์ครับผม
มาจากไหนคะ
มาไอนี่มาจาก
เย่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 ไล่ตัวครับผมห้าม
ภาคใต้ จ้ะแต่
แล้วนี่
ซับใส่ความจ้า
หนูอยู่บ้านนาโก บ้านชาตินาโกตรง
อ๋อ
ปกติปกติคลิปนี้จะหมุนนะ
ที่ว่าเลยเขาวงลงไปอ่ะ
จะทำอะไรคะเปิดร้าน
ครับ ตอนนี้ใช้เน็ตไม่
โรงงานเตียงนอนค่ะ
โรงงานเตียงนอนนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนที่
จ้ะ
ขาดเตียงนอนที่นอนด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีเตียงนอนที่นอนติดต่อคุณอะไรคะ
น้ำหวานจ้ะเป็นโรงงานเตียงนอน
น้ำหวานนะคะ
เอ็น ไอ Furniture
ค่ะ เบอร์โทรมีไหมคะ
มีค่ะศูนย์เก้าเก้า
อ่ะ ศูนย์เก้าเก้า
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
สี่สี่หกเก้าค่ะ
สี่สี่หกเก้านะคะ
จ้ะบริการส่งฟรีนะคะ
บริบริการส่งฟรีนะคะถึงที่เนาะ
จ้าบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ โทรไปสอบถามราคาได้
ก็คงไม่ได้จอดต
ต่อกันเยอะๆนะคะนะคะ
จ่าอาร์ตใช่ไหม
จะ
กลับมาจากเออจ่าเอ็
จ่าเอ็ม
สวัสดีบ่าวต้นอยากไปเที่ยวจังเลยมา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 ครับ
มอันนี้จ่าเอ็ม มาจากอุดรก็เข้ามาหาลุงพลเลยครับ
เบาๆจริงๆครับไม่ลองบอลครับโอ้ยมีความสุข
เพิ่งมาถึงใช่ไหม เพิ่งมาถึง
ที่ฝนมีความสุข
อ่า เอฟ ซีค่ะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
เอฟซีจากสุราษฎร์ก็จะกลับแล้วครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ ไปดีมาดีนะคะ
คิดถึงจะเอ็มอยู่พอดีเลยมาถึงแล้ว
จ่าเอ็มมาถึงสดๆร้อนๆ
นี่จ่าเอ็มมาถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
บ่าวต้นเมื่อยยังเมื่อยแล้วครับ
ลุงจิมมี่ไป
จ่าเอ็มมาแล้วบ่าวต้นเมื่อยเมื่อยนิดหน่อยนะครับผมแต่ไม่มีปัญหานะครับผม
บอกว่าจะเอา อปพลสิบคน ตำรวจจะตำรวจจะใส่ซองให้สองพัน
สบายสบาย
อปพลก็วันละสามร้อยเนี่ยสามร้อย ใช้อปพลที่บ้าน
อ่า
ตำรวจก็มาแต่ใส่ซองให้สองพัน เงินห้าพันใช่ไหม
อ่ะพี่น้องครับผมเลยเวลาเขาเพื่อนเขาสร้างที่นี่เนาะ
ว่าอย่างนั้น
ปวดขาครับขาผมบวม
ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะพอดีว่าลุงคุยธุระกับจ่าเอ็มก่อนนะคะขออนุญาตจบคลิปตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะ